มาติดตามความเคลื่อนไหวอีกประเด็นหนึ่งนะคะว่าด้วยเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ได้บูรณาการในการกวาดล้างบัญชีม้านะคะเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนที่ติดตามกันอยู่ในตอนนี้ทำอย่างไรก็คือประสานไปกับธนาคารพาณิชย์ให้จับตาธุรกรรมบัญชีเงินฝากลูกค้ากลุ่มเยาวชนเนื่องจากว่าเกรงจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพราะว่า ได้ไม่คุ้มกับเสียนะคะนางสาวสิริธิดาพนมวรรณ ณ อยุธยาผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายระบบการชำระเงินและเทคโนโลยีทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยนะคะมิจฉาชีพว่าจ้างให้เยาวชนเปิดบัญชีม้ามากขึ้นซึ่งปกติธนาคารต่างๆมีระเบียบการเปิดบัญชีที่กำหนดอายุขั้นต่ำที่สามารถเปิดบัญชีไว้หากอายุไม่ถึงตามเงื่อนไขต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองแล้วก็จะต้องให้ผู้ปกครองมาร่วมเปิดบัญชีด้วยในขณะเดียวกันเยาวชนสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองหากอายุเกินขั้นต่ำที่กำหนดซึ่งจะถูกจัดอยู่ในลูกค้ากลุ่มเปราะบางอาจไม่เท่าทันเหล่ามิจฉาชีพและอาจตกเป็นเหยื่อได้ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้จึงกำชับให้ทุกธนาคารติดตามความเคลื่อนไหวธุรกรรมกลุ่มนี้เป็นพิเศษค่ะหากพบธุรกรรมที่ผิดปกติต้องตอบสนองเร็วและมีการจำกัดวงเงินต่อวันในการทำธุรกรรมผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้งตามระดับความเสี่ยงของลูกค้า นางสาวสิริธิดาบอกว่าปัจจุบันยังไม่มีการกำหนดวงเงินมาตรฐานสำหรับกลุ่มเยาวชนโดยอยู่ระหว่างหารือกับธนาคารต่างๆเพื่อพิจารณากำหนดวงเงินที่เหมาะสมตามความเสี่ยงของกลุ่มต่อไปแล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการเปิดบัญชีม้าอย่างต่อเนื่องโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตำรวจไซเบอร์กระทรวง DES สำนักงานปปง.สำนักงานกสทช.สมาคมธนาคารไทยและธนาคารทุกแห่งแก้ไขปัญหาตั้งแต่การกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้มีการเปิดบัญชีไปใช้ในการทำทุจริตการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติอย่างเข้มงวดและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการอายัดบัญชีและสนับสนุนข้อมูลสำหรับสืบสวนสอบสวน หากว่าไปดูสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็พบว่าจำนวนบัญชีม้าที่ธนาคารส่งให้ปปง.ตรวจสอบธุรกรรมต้องสงสัยมีเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะคะเป็นผลมาจากความเข้มงวดในการตรวจจับกวาดล้างของทุกหน่วยงานไปดูเดือนพฤษภาคม 2565 มี 6,212 บัญชีนี่ก็เพิ่มขึ้นเป็น 14,369 บัญชีในเดือนสิงหาคมธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตือนเยาวชนแล้วก็ประชาชนด้วยว่าไม่ควรเห็นแก่ผลประโยชน์ที่จะได้จากการรับจ้างเปิดบัญชีเพราะอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ได้รับและหากมีเงินเข้าบัญชีโดยไม่ทราบที่มาต้องไม่โอนเงินกลับไปให้คนที่ไม่รู้จักเพราะอาจถูกหลอกให้โอนเงินผิดกฎหมายและกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรก็ควรแจ้งกับทางธนาคารเมื่อได้รับเงินโดยไม่ทราบที่มาทุกครั้งนะคะและที่สำคัญต้องมีสติไม่หลงเชื่อกับรางวัลหรือผลประโยชน์ที่มีการเสนอโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่หลงเชื่อใครง่ายๆโดยเฉพาะพวกที่โทรมาทางโทรศัพท์นะคะหรือออนไลน์เนี่ยแล้วก็มาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารเรียกตรวจสอบเส้นทางการเงินเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือธนาคารจะไม่มีการดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ค่ะ